บทที่ หก การวิเคราะห์พื้นผิว การสร้างชั้นความสูง วิธีที่หนึ่ง ตอนอันดับแรกเปิดโปรแกรม ArcMap สิบ ก่อนนะ วิธีที่หนึ่ง เปิดชั้นข้อมูล ไอ ดี ดับเบิลยู ขึ้นมา และเปลี่ยนสีตามที่เราต้องการ คลิก เลือกสีที่เราต้องการ สี แล้วกดโอเค ต่อไปคลิกขวาที่เมนูบาร์ เลือก ทรี ดี Analyze คลิกที่ Create Create Contour แล้วคลิกที่พื้นที่ สร้างเส้นชั้นความสูง เส้นชั้นความสูง วิธีที่สอง เข้าไป Arc Toolbox เลือก ทรี ดี Analyze Tool Raster Surface Raster Surface Contour เข้าไป ช่อง Input ให้เราเลือก ไอ ดี ดับเบิลยู คลิก ช่อง Output Polyline ตั้งชื่อ Save ช่องช่อง Contour Interval ใส่ช่วงความห่างของเส้นชั้นความสูง หนึ่งร้อย จากนั้นกดโอเค กดโค้ด นี่คือผลลัพธ์ของการสร้างเส้นชั้นความสูงของเรา เราจะตกแต่งใส่สีและใส่ลาเบลให้กับเส้นชั้นความสูง คลิกขวาที่ชั้นข้อมูล เลือก Label Feature มันก็จะขึ้นมาแล้ว เปลี่ยนสี สีดำแล้วกัน โอเค ต่อไปการวิเคราะห์การมองเห็น ใช้เครื่องมือใช้เครื่องมือ Create Line of Link คลิกเข้าไป Create Line คลิกที่จุดเริ่มต้น ไปลากไปถึงจุด จุดปลาย ที่ที่มีเส้นแดงๆกับเส้นสีเขียวขึ้นมานะ ถ้าเกิดเป็นสีแดงจะเป็นพื้นที่ที่เราไม่สามารถมองเห็น สีเขียวคือระยะที่เราสามารถมองเห็นได้ ส่วนจุดสีน้ำเงินคือสิ่งจุดที่มีสิ่งกีดขวาง นะคะ จากนั้นการวิเคราะห์ทิศทางการไหล ใช้เครื่องมือ Create Street Path คลิกเข้าไป จากนั้นคลิกที่จุดที่เราต้องการดูนะ เห็นไม่ค่อยชัด เรา เห็นไหมขึ้นมาแล้วนิดนึง แล้วซูม ให้ดู นี่คือทิศทางการไหลของน้ำ หากเราจะลบเส้นทิศทางการไหลของน้ำที่เราทำที่เราสร้างขึ้นมา เราก็กดคลิกครอบเลยทีเดียวได้ลบง่ายเห็นไหมแล้วกด delete เห็นไหมหายไปแล้วเส้นทิศทางการไหลของน้ำต่อไป การแสดงภาพตัดขวางใช้เครื่องมือ Interpolate Line คลิกเข้าไป Interpolate Line จากนั้นคลิกจุดเริ่มต้น จนถึงจุดสุดจุดสุดท้ายหรือจุดปลาย ดับเบิลคลิก จากนั้นเลือกเครื่องมือ Create Profile Graph คลิกเข้าไป กราฟก็จะแสดงขึ้นมา อย่างที่เราเห็น ต่อไปการหาความลาดชัน ไป หรือ slope ไปที่ Arc Toolbox Arc Toolbox เลือก ทรี ดี Analyze เลือก Raster Raster Surface เลือก Slope ช่อง Input Letter เลือก ไอ ดี ดับเบิลยู Output สร้าง ชื่อที่เราจะเก็บ กด Save Output เลือก Degree จากนั้นกดโอเค กดโค้ด เราก็จะได้ออกมาดังภาพ ที่ปรากฏซึ่งจะมีหน่วยเป็นดีกรี เลือกเลือก slope อีกครั้งหนึ่ง เข้าไปที่เดิม ที ดี Analyze Tool Raster Surface เลือก slope เลือก ไอ ดี ดับเบิลยู เหมือนเดิม ตั้งชื่อ เลือกเป็นเปอร์เซ็นต์ จากนั้นกดโอเค นี้ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ การวิเคราะห์ทิศทางการหันเหของความลาดชัน ไปที่ Arc Toolbox ที ดี Analyze Tool Toolbox ที่ชื่อว่า Raster Surface เลือก Apex คลิกเข้าไป ช่อง Input Raster ให้เลือก ไอ ดี ดับเบิลยู แล้วก็ตั้งชื่อโฟลเดอร์ที่เราจะเก็บข้อมูล เอ เอส พี จากนั้นกด Save กดโอเคโค้ดนี่คือผลลัพธ์ของ Apex วัดตามเข็มนาฬิกาจาก ศูนย์ถึง สามร้อยหกสิบ องศา ค่าของทุกเซลล์จะบ่งบอกทิศทางการหันเหความลาดชัน พื้นที่ราบจะมีค่าเป็นลบหนึ่งเสมอ ต่อไปจะเป็นการวิเคราะห์การตกกระทบของแสง ไปที่ Arc Toolbox เหมือนเดิม ทรี ดี Analyze Tool Toolbox ที่ชื่อว่า Raster Surface เลือก High Shape คลิกเข้าไป ช่อง Input ให้เลือก ไอ ดี ดับเบิลยู เหมือนเดิม ไอ ดี ดับเบิลยู ช่อง Output ให้เราตั้งชื่อโฟลเดอร์ที่เราจะจัดเก็บ Save มาตรฐานแล้วกดโอเค จากนั้นกดโอเค โค้ด ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมา ค่าของแสงที่ตกกระทบมีค่า ศูนย์ ถึง สองร้อยห้าสิบ ต่ำสุดคือ แปดสิบหก สูงสุดคือ สองร้อยห้าสิบ และสามารถดูดซึม ความสามารถใช้ดูความลึกของพื้นที่ได้ สามารถนำไปเป็นพื้นหลังของการวิเคราะห์ข้อมูลได้ ต่อไปเป็นการวิเคราะห์พื้นที่การมองเห็น เราจะต้องสร้างจุดขึ้นมาหนึ่งจุด เพื่อทำการดิจิไตจุด โดยไปที่โฟลเดอร์ที่เราเลือกว่าสร้างไว้ โฟลเดอร์ คลิกขวา New แล้วก็ Shape File พอเปลี่ยนชื่อตรง Name เป็น Point P O I N T นี่ก็ต้องเลือก Point Edit เลือกใส่ค่าพิกัด Select เลือก Project ยู ที เอ็ม ดับเบิลยู จี เอส หนึ่งเก้าแปดสี่ None ยู ที เอ็ม หนึ่งเก้าแปดสี่ โซน สี่สิบเจ็ด เข้าไป จากนั้นกดโอเค โอเค โค้ด ไปที่ Editor เลือก Start Editing เลือก Point โอเค กด Continue เลือก Point เราจะได้ข้อมูลจุดลบขึ้นลบเราจะได้ข้อมูลจุดมา แล้วเราก็จะทำการดิจิทัลโดยวางจุดไปยังจุดใดจุดหนึ่งบนแผนที่ ไปที่ Editor เลือก Stop Editing กด Yes เพื่อที่เราจะเซฟ ไปที่ Arc Toolbox เลือก ทรี ดี Analyze Raster Surface เลือก View Shape ช่อง Input ให้เลือก ไอ ดี ดับเบิลยู ช่องช่อง Input Point and Polyline ให้เลือก Point นี่ก็สร้างโฟลเดอร์ที่เราจะเก็บ กด Save กดโอเค โค้ดไป พื้นที่ที่เราไม่สามารถมองเห็น ก็จะเป็นพื้นที่สีเขียว พื้นที่ที่สามารถมองเห็นก็จะเป็นสีชมพู ต่อไปการปริการปริมาณปริมาตรในการขุดและถมที่ เราใช้ข้อมูลใหม่โดยไปที่ อาร์ ที ArcGIS เลือกปราจีน จี เอส ปราจีน ไปที่ Cut Fill เลือก Dem After กับ Dem Before ออกมา ให้เราทำการเปิดชั้นข้อมูลออกมาโดยไปที่ Arc Toolbox Arc Toolbox ทรี ดี Analyze Tool Raster Surface เหมือนเดิม Cut Fill ช่องแรกให้เลือก Dem Before ช่อง Input After ให้เลือก Dem After นั้นทำการสร้างโฟลเดอร์ Save จากนั้นกดโอเค รอดาวน์โหลด โค้ด ผลลัพธ์ที่ปรากฏออกมา สีแดงเป็นพื้นที่ที่เพิ่มขึ้นมา สีเทาเป็นบริเวณที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง สีน้ำเงินเป็นบริเวณที่มีการเปลี่ยนแปลง ขอบคุณค่ะ